อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็สวัสดีชาว Roblox ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่องเอด้า G G G นะครับวันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มนะที่โลกเก่าเลเวลหนึ่งถึงเวลเจ็ดร้อยเลยนะครับผมก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะมาอ่ะก่อนอื่นเราเริ่มมาเวลศูนย์ใช่ไหมครับผม ก็ต้อง
ตัว
มาฝั่งนี้นะครับผม
หา
เนี่ยเราจะมาเกาะนี้ใช่ไหม
ไม้ แล้ว
เกาะโจรสลัดใหญ่ๆนี่แล้วก็เราต้องมารับ quest ที่ตัวนี้ครับตัวผลิตเนี่ย แล้วก็รับ quest กดบัณฑิตนะครับผม แล้วก็ นะกดแล้วก็ฟันมอนพวกนี้ครับผมห้าตัว
ก็จะเป็น
สาม สี่
ของก็จะเป็น
ห้ามา quest complete อ้าวฟาร์มฟาร์มถึงฟาร์มถึงเวลสิบสี่นะครับผม
ตกนะครับ ที่เขา
มาก็ไปต่อคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับผมเพราะผมตัดต่อในคอมไม่เป็นนะ ไปไปเกาะต่อไปเลย ก็ต้องไปเกาะลิงนะครับผมก็มา ชึบชึบตรงตรงที่มันเป็นป่าเนี่ยนะครับผมมาจากตรงนู้นใช่ไหมแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆที่มันเป็นป่าตรงนี้ทุกคน
สูตรครับ
เผื่อใครเวลหนึ่งเนี่ย
ไปที่
คลิปหน้าผมจะมาสอนฟาร์มเวลเจ็ด เจ็ดร้อยนี่เวล ตั้งแต่เวลสิบสี่นะครับลิงเวลสิบสี่ใช่ไหมโอเค แล้วก็มา
ไปที่เลย
set spawn ตรงนี้นะครับผม save จุด save แล้วกดกด F exit ตรงนี้ไปนะครับ มา ก็จุดรับ quest ก็เดินขึ้นมาตรงบันไดครับผม แล้วก็เดินขึ้นมาแล้วก็นี่ รับ quest นะครับผมรับ quest monkey แล้วก็แต่เลเวลสิบแต่ถ้าใครเป็นสายโลเกียแนะนำเลเวลสิบสี่นะครับ
ก็อยู่ด้านซ้าย
มันจะตีไม่โดนเนาะ
ตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวขวามาตรงนี้นะครับก็จะ เห็นทางขึ้นอยู่นะครับ
มา ให้ฟาร์มตรงนี้ถึงเวลยี่สิบนะครับผมแล้วก็มารับ quest กอริลลานะครับผมรับได้ตั้งแต่เลเวลสิบห้าแนะนำเวลยี่สิบตีเราไม่โดนเนอะ ชึบ
ไง
นี่
ไม้อยู่ครับเกิดตรงนี้ครับ ขึ้นมาฝั่งนี้เพื่อจะลงมานะครับ
อันนี้นะกอริลลาแปดตัวถามว่ากอริลลาอยู่ตรงไหนก็สมมุติน้องรับ quest เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็น้องเดินมาครับ เดินลงมา แล้วก็กอริลลาอยู่เกาะตรงเนี้ย
ที่สาม
เนี่ยกอริลลาให้ฆ่าแปดตัวนะครับผม
เลย
ก็พอตีกอริลลาปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้ตีให้ถึงเลเวลยี่สิบห้านะครับผม ก็ เออ มารับ quest Gorilla King รับได้ตั้งแต่เลเวลยี่สิบนะครับผม โอเค
สิบนาทีได้สิบนาทีเดี๋ยว
ซึ่ง Gorilla King นะผมเป็นบอสนะครับผมเป็นบอสแต่ถ้าบอสเออเออมันเป็นบอสใช่ไหมแล้วนี่แหละบอสมันจะตีเราเข้าถึงแม้เราจะเลเวลเป็นสายโลเกียก็ตามมันก็ตีเราเข้าถ้า สมมุติเราเลเวลหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้านะ แล้วก็เราเป็นสายโลเกียมันก็ตีเราเข้าตัวเนี้ยเออ ไป ต่อไปไปเกาะบาร์กี้นะครับทุกคน อ่ะเฮ้ยไม่ใช่ดิฟาร์มจนตรงนี้ถึงเลเวลสามสามสิบนะผมหรือ แนะนำเอาสามห้าดีกว่าสายโลเกียจะตีไม่เข้าฟาร์มตรงนี้ถึงเลเวลสามห้านะครับทุกคน
อาจจะเงียบๆหน่อยครับเพราะว่า
ฟาร์มถึงเลเวลสามห้าเลยแล้วก็ไปเกาะบาร์กี้ใช่ไหม
ต่อให้ถึง อยู่ตรงนี้ นะ นะ เดี๋ยวเจอกัน
เกาะบาร์กี้นะ
ตอนไปถึงเกาะพิภพเลยนะครับ
เนี่ยผมมานี่มาจากท่าเรือนะทุกคนซื้อเรือมาเลยใครมีผลที่บินได้ก็บินครับผม ท่าเรือใช่ไหมอ้าวเอาได้อ๋อ ท่าเรือใช่ไหมทุกคนแล้วก็น่ะเห็นเกาะที่เป็นธงนั่นไหมมีธง มันจะเป็นเกาะที่แบบมีมีธงอยู่อะทุกคนเป็นธงอะ นั่นนั่นน่ะทุกคนมันจะเป็นแบบธงอยู่นั่นแหละอันนั้นคือเกาะบาร์กี้นะครับผม ก็ฟาร์มไปเลยนะครับผมทุกคน เออจุด set spawn ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมตัวบาร์กี้ มาแล้วจุดรับ quest ก็อยู่ตรงนี้เด้อ pirate นะครับผมโจรสลัดเลเวลสามสิบ รับได้ตั้งแต่เลเวลสามสิบแต่ว่าแนะนำผลบาร์กี้นะครับผมจะตีเราไม่โดนตอนเวล
อยู่ใกล้ๆนะ
เออตอนเวล
ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
เวลอะไรนะ
แล้วก็จะอยู่
มันจะ มันจะตีเราไม่โดนตอนเลเวล
กันนะครับ
เลเวลสามสิบห้านะครับผม ก็ฟาร์มตอนนี้จนถึงเลเวลสี่สิบห้านะครับทุกคน แล้วก็มารับ
เราก็จะ
quest บูทนะครับผมรับตั้งแต่เลเวลสี่สิบ
อยู่แถวนี้
นี่
แถวนี้นะครับ
บูทก็จะอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ
ตอนนี้
นี่นี่นี่ตรงนี้
และ
ตรงนี้นะครับ
ขั้นต่อไป
ให้ฟาร์มตั้งแต่ให้ฟาร์มบูทตั้งแต่ตั้งแต่เลเวลสี่สิบห้าถึงเลเวลสี่สิบนะครับผม
ดอกไม้แล้วดอกไม้ที่สองดอกไม้สีเหลืองนะครับ
แล้วก็ quest ต่อไปก็เป็นบอสบาร์กี้นะครับทุกคน
ไปนะครับแล้วก็มันก็จะบอก
บอสบาร์กี้เลเวลห้าสิบห้านะครับ
ต่อไป
รับตั้งแต่เลเวลห้าสิบห้านะครับ
ขั้นสอง
อ่าบอสบอสก็จะเกิดตรงนี้นะครับผมตรงเนี้ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย บอสใช้ผลบาร์กี้ดาบฟันไม่เข้านะครับผมบอกไว้ก่อน
ไป
มาไล่เวลาฟาร์มจนถึงเลเวลหกสิบนะครับผม
แล้วก็
แล้วก็ไปเกาะทรายเนี่ยเนี่ย
โดดลงมา
เนี่ยมาทางตรงนี้นะตรงหอแหละเกาะทรายที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนั่นน่ะไม่ใช่สามเหลี่ยมดิไปเลยนะครับผมเกาะทราย
ไป นะครับ เราก็จะไป ยูโร ขั้นที่สามได้นะครับ
นี่
เดี๋ยวขอไป
แล้วจุด save จุดเกิดอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ จุดรับ quest ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะก็รับได้ตั้งแต่เวลหกสิบนะครับผมวันแรกตีแล้วก็ต้องตีแปดตัวนะครับผมเดี๋ยวรับ quest ให้ดู นี่ตีแปดตัวนะครับผม
คลิปที่หนึ่งเสร็จละต่อไปคลิปที่สอง อี วี โอ ขั้นสาม
ทำดีดูที่เราส่งไปได้ไหม
นี่แล้วครับ ฟาร์มตรงนี้ได้ได้จนถึงเวลเจ็ดสิบห้านะครับทุกคนเวลเจ็ดสิบห้าก็รับ quest อันที่สองนะครับผม
ทำไม่ได้เราจะได้ไม่ต้องทำแล้ว
ก็มอน ก็อยู่ข้างหลังครับมันเวลเจ็ดสิบนะครับ
ไม่ทำดีไม่อ่าน
เออ เพราะก็ฟาร์มตรงนี้จนถึงเวลเก้าสิบนะครับผมก็ไปเกาะหิมะนะครับ
ไปแล้ว
มันจะมีต้นไม้อะไรมี
ไปเกาะหิมะเลยนะครับผม
มีต้นทานตะวัน
ไปเกาะหิมะก็เริ่มตั้งแต่ท่าเรือนะผมก็ไป
ของทานตะวันอยู่ด้วย
เริ่มตั้งแต่ท่าเรือนะ เอางี้เริ่มตั้งแต่จุด set spawn มายืนตรงจุด
นี่
set spawn ว่าเกาะหิมะอยู่ไหนใช่ไหม ตรงนู้นนะครับทุกคนตรงนู้นตรงไหนที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมนะเท่านั้น ตรงนั้นแหละไปเลย
เก็บกล่องนะครับ
ใครจะขับเรือไปก็ได้นะครับทุกคน
จุดแรกส่งมาจะหมื่นที่โกงเพราะว่า ก็เอามาใส่ที่ของ อย่าลืมไปกดติดตามช่องเก้าห้าเก้าสี่ นี่จุดที่สองครับ
นี่นะครับผม มาปุ๊บแล้วก็ มาข้างเกาะตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวมาปุ๊บแล้วก็เออ คลิปนี้จะยาวนะครับทุกคนยาวมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเรือตรงมาอยู่ตรงท่าเรือนะ แล้วก็เราจะเห็นเกาะตรงนู้นนะครับผมนั่นแหละตรงนั้นเลยเกาะหิมะ
ต่อไปจุดที่สามไป
ไปเลย
ต่อไปจุดที่สาม จริงๆ ก็มีคาเฟ่สามกล่องครับ สี่กล่องสิ
มา เราถึงเกาะ
แล้วก็อยู่ข้างบน
เราถึง
แล้วก็มีข้างล่าง
เราถึงเกาะนี้แล้วนะครับ คือ set spawn ก็อยู่ข้างล่างนะผมก็ถ้าที่ฟาร์มก็ขึ้นไปข้างบนครับ เนี่ยผมจะบอกจุดซื้อครับทุกคน ให้มาบอกจุดซื้อฮาคินะผมฮาคิเก็บโปะ แล้วกระโดดขึ้นมานะครับแล้วกระโดดขึ้นมาปุ๊บ
ตรงนั้น
แล้วก็มาตรงนี้
ก็
กระโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีถ้ำอยู่นะครับผมก็เข้าไปเลยให้มาคุยกับเรียลี่นะครับผม แล้วก็ฮาคิเกโปะนะครับผมก็ราคาหนึ่งหมื่น
จุดที่
แล้วก็อันที่สองฮาคิเกาะนะครับผมที่ผมใส่อยู่เนี่ย เออก็สองหมื่นห้านะครับผมก็อันที่สามก็คือโซครับผมกด
ข้างบน
R หนึ่งแสนเลยนะโซก็กด R อย่างเงี้ยทุกคนผมชี้เมาส์ตรงนู้นใช่ไหมเนี่ย เก็บโปะก็อย่างนี้นะครับทุกคน นี่
อีกหนึ่ง หนึ่งตรงนี้ครับ
มาแล้วก็จุดฟาร์มก็ที่รับ quest ตรงนี้นะรับรับตั้งแต่เวลเก้าสิบนะครับผมนะ เวลเก้าสิบต้องตีตรงนี้เจ็ดตัวนะครับจนถึงเลเวลหนึ่งร้อย พอเวลหนึ่งร้อยเสร็จปุ๊บ
เออนะ
ไปฟาร์มที่ snowman เวลหนึ่งร้อยนะครับผมตีสิบตัวนะครับ จนถึงเวลหนึ่งร้อยห้าหรือหนึ่งร้อยสิบก็ได้แล้วแต่
ต่อไปก็
แล้วพอเวลหนึ่งร้อยห้าปุ๊บตียตินะครับ ยติตัวสูงๆตัว
อีกตรงนี้ครับ
ใหญ่ๆนี่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแหละ
เลือกมานะ
ตีนะครับผมก็ ฟาร์มตรงนี้ถึงเวล หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมก็ต่อไปก็ไปเกาะต่อไปเลยนะครับ
ใช่ นี่โคลอเซียม
เกาะต่อไปไกลหน่อยนะ
แถวโคลอเซียม
นะ เริ่มจากท่าเรือแล้วก็ไป ตามมานะเกาะตรงนู้นนะทุกคนแค่มันเป็นรูปร่างอย่างนั้นนะดูเมาส์ผม นะตรงนั้นนะ
เฮ้ย
ตรง
กล่องนะครับ
แฉกไหลแฉกหลายๆแฉกอะทุกคนเกาะทหารเรือทหารเรือใหญ่ ไปเลย
ไม่ใช่ตรงนี้ ของที่เราเก็บจริง
ไปเลยนะครับ
ก็ นี่ครับตรงนี้อีก ก็ตรงนี้
อันนี้เกาะทหารเรือเล็กนะจุดเกิด
เนี่ยอยู่
ถ้าใครจอยฝั่งมารีนมาก่อนนะ
อยู่ตรงนี้ ต่อไปก็มา
เหมือนกันเลย ใช้วิธีฟาร์มเหมือนกัน อืม ก็นี่ นี่เกาะมารีนฟอร์ดตรงไป
วนไปที่เดิมครับ จนกว่าจะครบสามสิบกล่องนะครับ แล้วเราก็มาที่เดิม
น่าจะอย่างนานแม่ขอแม่วันนี้เลทนะ
นี่ครับ
นี่มาเก็บมารีนฟอร์ดแล้วใช่ไหม มาข้างๆนี้แล้วก็
ซื้อไป
อ้อมมาแล้วก็ set spawn อยู่ตรงนี้ครับผม
สอง ล้าน
save เลยนะ แล้วก็ ส่วนเรา quest รับได้ตั้งแต่เวลร้อยยี่สิบนะครับผมทุกคน
ขึ้น
นี่ อ่ะ แล้วเราก็มาตีมอน
แล้วก็แลเร็วดู
พอเรา quest เสร็จปุ๊บตีมอนตรงนี้มันจะมีแค่สองตัวนะ นะมันจะมีแค่สองตัว
คาเฟ่ดู
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็มีอีกสองตัวแล้วผมก็สลับกันไปเนาะ ตีจนถึงเวลร้อยสามสิบนะครับผมร้อยสามสิบก็ตีบอสทหารเรือ ร้อยแอมบิลอนะครับผมอันที่สองขึ้นมาครับขึ้นมา เนี่ยแหละมันจะอยู่ตรงนี้แล้ว
สำหรับวันนี้ อย่าลืม
นี่
กดไลค์กดแชร์
นะครับ แล้วก็มันจะมีบอสอีกตัวหนึ่งกดก็เกิดก็ตรงนี้นะผมตรงเนี้ยมันจะเกิดตรงนี้เลยหนวดขาวเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม แนะนำอย่าตีมา เราต้องฟาร์มก่อนนี่ถึงเลเวลร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วเราก็มาซื้อเรือเลย
โอเค ถ่ายคลิปเสร็จละต่อไปจะส่งให้ AirPods ดู
มาเลยนะครับ
โอเค ถ่ายเสร็จละ
ไปเกาะสกายเปียเลยเด้อตรงนู้นที่มีหลายๆชั้นนะทุกคน
มา
น่าจะยาวอ่ะโอ้โห ทำดีอัดคลิปเสร็จแล้วเหรอ ทำดีอัดคลิปเสร็จแล้วเหรอ อ่ะ มา <coughs> มาทุกคนถ้ามาเคมาถึงเกาะสกายละ มาพอมาถึงแล้วปุ๊บ ดีครับผมก็ถ้าใครมีผลบินได้ก็บินขึ้นไปเลยนะครับ บินขึ้นไปตรงนู้นอะตรงนู้นเลยทุกคนนะ ตรงที่มีน้ำตกไหลลงมาแต่ถ้าใครไม่มีก็กระโดดตรงนี้ผมต้องมีเก็บโปะด้วยนะ กระโดดตรงนี้เอา สองกระโดดเลยแล้วกัน แล้วขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็ตรงนู้นนะครับผม โดดมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แล้วขึ้นมาครับผม แล้วก็นี่จุด save spawn อยู่ข้างบนนะครับนี่ แล้วก็ที่รับ quest อันแรกแล้ว Sky Bandit แล้วตั้งแต่เวลร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ แล้วก็เนี่ยโหลดลงมาจากข้างหลังแล้วก็นี่ไง เนี่ยร้อยห้าสิบนะครับผม เคยฟาร์มตรงนี้ถึงเวลร้อยเจ็ดสิบห้านะครับทุกคน แล้วก็อันที่สองก็นะ เวลร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม แนะนำแต่ว่าเวลร้อยเจ็ดสิบห้าแนะนำสายโลเกียมันจะตีเราไม่เข้าตอนเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผม ตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย ให้ฟาร์มถึงเวลสองร้อยยี่สิบห้านะครับผม ก็สองร้อยยี่สิบห้าก็เสร็จไปเกาะอารีนานะครับทุกคน เกาะโคลอสเซียม นี่ มีคนแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ
เปมาแล้ว เดี๋ยวส่งให้หมด
มาพอถึงเกาะ อารีนาแล้วนะครับทุกคน โอ้โห อีกตั้งหลายเกาะนั้นเนี่ย โอ้โห ทุกคน ถึงเกาะอารีนาปุ๊บจุด save spawn อยู่ตรงใกล้ๆท่าเรือไป save เลยนะครับ
รอการแจ้งเตือนอะไร
แล้วก็ ฟาร์มตรงนี้ quest มันรับได้ตั้งแต่เวลสองร้อยยี่สิบห้านะครับทุกคน ถ้าตีไอ้มอนโซนเนี่ยเจ็ดตัว
รอการแจ้งเตือนอะไรไม่เล่น
แนะนำแนะนำสายโลเกียเรามันจะตีเราไม่โดนตอนเลเวล สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผม
เก้าอย่าเพิ่งกวน
ก็ให้ฟาร์มถึงเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ก็มารับ quest กิเดโตนะครับผม มั้งอ่านถูกไหม แล้วก็ตีตรงนี้แปดตัวค่อนข้างห่างเลยทีเดียว ก็แนะนำสายโลเกียตีเราไม่เข้าตอนเวลสอง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เออสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแต่ตรงนู้นสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับทุกคน ฟาร์มให้ถึงเวลเวลเท่าไหร่วะ เวลสามร้อยนะครับผมทุกคน ฟาร์มถึงเวลสามร้อยนะครับ แล้วก็ไปเกาะภูเขาไฟนะครับผมสักไกลอยู่เลย เกาะภูเขาไฟก็ไปที่เกาะมารินเล็กมารินฟอร์ดที่ผมพาไปก่อนอะตรงนู้นนะทุกคน ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น แล้วก็เห็นตรงนั้นแล้วก็ข้างๆตรงนี้อะครับผม ไปดูรูปร่างเนาะ เนี่ยรูปร่างจำรูปร่างไว้แคปไว้เลยนะครับทุกคน นี่ตรงนี้แล้วก็เห็นเกาะข้างหน้านี้ไหม นั่นแหละ ตรงนั้นแหละทุกคน เกาะภูเขาไฟนะครับทุกคน ผมขี้เกียจไปละมอนข้างล่างมันเวลสามร้อยใช่ไหมแต่มันจะตีเราไม่โดนตอนเวลสามร้อยสี่แล้วผมแต่แนะนำผลบาร์กี้นะเพราะมอนเคลือบฮาคิบางตัวนะครับ แต่ถ้าข้างบนต้องฟาร์มถึงแต่แล้วก็ฟาร์มถึงเวลสามร้อยสามสิบแนะนำให้ฟาร์มข้างล่างเพราะว่าข้างบนเคลือบฮาคิหมดเลยแนะนำเป็นผลพระนะครับ นั่นแหละ แนะนำเป็นผลพระเด้อ แล้วก็ฟาร์มก่อนนั้นถึงเลเวล สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ไปเกาะเงือก พอเกาะตรงนั้นมาใช่ไหมบินมานะครับผม บินมาตรงนี้ จำเกาะคุกจำเกาะจำ บินมาตรงแบบใกล้ๆเกาะน้ำพุใกล้ๆเกาะน้ำพุมันจะมีเกาะเล็กๆอยู่เกาะโจรสลัดนะครับทุกคน นั่นแหละ แล้วก็พอถึง เออ reset ตัวละครเลยแล้วกัน ไอ้ทำ
อะไร
มันอยู่ปะเนี่ยโอ้โหโคตรปวดเจ็บคอเลยแป๊บนึง มา พอมาแล้วก็นะเออทุกคน ซื้อนะครับซื้อเรือก่อน มาถึงเกาะเกิดมา
ไม่เราก็ตัดเอง
มาเกาะเกิดแล้วแล้วมาซื้อเรือนะครับผม แล้วก็ขับตามผมมาเลย ตามแบบตรงนู้นเกาะเล็กๆอะทุกคนเล็กๆเกาะเงือกอะทุกคนเอาไง เล็กๆเกาะเงือกนะครับผม นู่นไปเลยนะครับ นี่ อ่ะนี่นะครับผมเกาะเงือก จุด set spawn ก็อยู่ตรงนี้นะแล้วก็เวลาเข้าไปฟาร์มก็เข้ามาไปในกระแสน้ำวนตรงนี้น้ำวนนะทุกคน เข้าไปเลย นี่ ก็ตัวรับ quest ตรงนี้นะผม เออรับ quest ต้องได้ตั้งแต่เวลสามร้อยเจ็ดสิบห้าแต่แนะนำใส่โลเกียมันจะจะจะตีเราไม่โดนตอนเวลสามร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับผม
ชนะนะ
ต้องฟาร์มตรงนี้ถึงเวลสี่ร้อยเลยนะครับทุกคน เอากด แล้วก็รับ quest อันที่สองเวลสี่ร้อยใช่ไหมมันจะดี มันจะตีเราไม่โดนตอนเวลสี่ร้อยเก้านะครับว่าอีกฝั่งนี่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้แหละ ตีเราไม่โดนตอนเวลสี่ร้อยเก้าให้ฟาร์มถึงเวลสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับผม สี่ร้อยยี่สิบห้าเสร็จปุ๊บบัตฟิตแมนลอดนะครับทุกคน เวลสี่เป็นบอสนะครับผมก็มันจะเกิดตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะครับทุกคน ตรงนี้เลยเด้อ แล้วก็ฟาร์มก่อนนี้ถึงเวล สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วก็ไปเกาะสกายนะครับสกายสอง เกาะสกายสอง ตรงไหนก็ชั้นบนสุดนะครับ แล้วใครมีผลที่บินได้นะแนะนำบินขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนขึ้นไปข้างบนตรงนั้นเลยตรงนั้นน่ะผลแสงแนะนำผลแสงนะบินขึ้นไปข้างบน คนอื่นไม่ได้หรอพี่ได้ครับแต่มันจะช้าครับ นี่นะเป็นผลแสงดีกว่าไม่มีไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามีผลที่แบบคิดว่าแบบ skill แบบรุนแรงแล้วก็แบบ พังได้พังกับ พังเมฆได้พังเมฆตรงนั้นได้นั่นแหละ ใช้เลยพังเมฆแล้วเข้าไปเลย แต่ทำอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยตาถีน
ดูดีตาเห็น
เออโอเคตาถีน
ส่งคลิปช้าเหลือเกิน สิบสี่ สี่เปอร์เซ็นต์
ไฟใช่ไหม
ไม่ไอ้บอลเดี๋ยวก็จะตัดตัดต่อเอง ตอนนี้กำลังจะไปเกาะ
นี่
ต่อเดี๋ยวเขาตัด
หน้าของสกายสองนู้นนะครับอย่างไกลเลยมึง พี่พี่จะทำเพื่อน้องๆเต่าอืมทำไม พี่ต้องขึ้นให้ได้ ไม่ตก นี่นะครับผมแล้วก็เข้ามานะผมจุด set spawn แล้วก็อยู่ตรงไหน พังได้ไหม เออเนี่ยพัง เนี่ยเข้ามาแล้วผม set spawn ตรงนี้เลยแล้วก็กลับไป แล้วแล้วก็ มารับ quest ตรงนี้นะครับผม รับได้ตั้งแต่เวลสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม แล้วมันจะตีเราไม่โดนตอนเลเวลเท่าไหร่วะเป็น สี่ร้อย ห้าสิบเก้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบเก้า ค่าเจ็ดตัวนะครับผม นั่นแหละแล้วก็ฟาร์มถึงเลเวลสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม แล้วรับ quest ตัวอะไร แล้วก็เข้ามาเหมือนเดิมเอา เดี๋ยวเข้ามานะครับผมก็มารับ quest ตรงนี้นะครับผม ตรงเนี้ยอันที่สองนะครับ เก้าตัวตรงนี้นะครับมันจะตีเราไม่โดนตอนเลเวลสี่ร้อยแปดสิบห้า สี่ร้อยแปดสิบห้ามั้งนะเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบห้า ลองดู นั่นแหละแล้วก็ฟาร์มจนถึงเลเวลห้าร้อยนะครับผม ห้าร้อยเสร็จปุ๊บมารับ quest บอสแล้วไวเปอร์นะครับผมนี่บอสไวเปอร์นะเดี๋ยว ฆ่าให้ดูเลยกัน ไวเปอร์นะครับ ระวัง skill บาซูก้าของมันด้วยนะ พอฟาร์มถึงเวลห้าร้อยยี่สิบห้านะครับผม แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งโซนก็อตเอเนลนะครับรับอันแรก ก็เวลห้าร้อยยี่สิบห้าแนะนำเลเวลแนะนำสายโลเกียนะครับผมเลเวล เลเวลห้าร้อยสามสิบห้าจะตีเราไม่เข้านะครับ มาแล้วก็ฟาร์มถึงเวลห้าห้าร้อยห้าสิบแล้วก็มา อันที่สอง แล้วก็ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมตรงนี้เออห้าร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ฟาร์ม แนะนำสายโลเกียมันจะตีเราไม่โดนตอนเลเวลห้าร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายฟาร์มถึงเลเวลเจ็ดร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบห้าไปตีก็อตเอเนลตรงนู้นนะครับทุกคน ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเกิดตรงกลางนี้เลยตรงนี้ยังไม่เกิด เกิดตรงกลางนี้แล้วก็มา แล้วก็เกาะสุดท้ายนะครับผม เกาะสุดท้ายก่อนไปโลกใหม่นะครับ อ่ะ reset เลยกัน ไม่ได้เกาะโจรสลัด เปิดไอทามอยู่ไหมไอทเห็น
อยู่ตลอดเนี่ย
โอเคต่อไปเกาะสุดท้ายนะครับผมก็เกาะวอเตอร์เซเว่นนะครับ
จ้า
ฮะ
ถ้าตอนตัดต่อในมือถืออะข้อมูลเต็มอะ
ก็คือเออก็คือผ่านเกาะหิมะรอบเกาะหิมะนี่เกาะน้ำพุนะครับผมรูปร่างเป็นเกาะน้ำพุนะครับผม ไปเลยนะครับ อันนั้นคือเกาะสุดท้ายที่ก่อนไปโลกใหม่นะครับทุกคน <sighs> เหนื่อย วันนี้เรียวไลน์อีกแล้ว ไม่อยากเรียนเลย แล้วก็วอเตอร์เซเว่นนะครับทุกคน ถึงละ เซกด set spawn ก็อยู่ข้างบนเลย ข้างบนเนี่ยตรงนี้เลย quest รับได้ตั้งแต่เลเวล หกร้อยยี่สิบห้านะครับผม มา แนะนำสายโลเกียตีเราไม่โดนตอนเลเวลเออ เฮ้ยไม่แนะนำผลช็อปดีกว่ามันตีเราไม่โดนตอนเลเวลถ้าใช้ผลช็อปนะ เออเลเวลเออ ผลช็อปกับโลเกียเอาง่ายๆผลช็อปกับโลเกียตีไปเราไม่โดนตอนเลเวลหกร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมทุกคน ก็ ฟาตอนนี้ถึงเลเวลหกร้อยห้าสิบนะครับ อีกฝั่งนึงแนะนำผลช็อปผลเดียวเลย กัปตันนะครับมันใช้ดาบเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละเดินอ้อมมาครับ จะเจอนะผมเนี่ยกัปตัน มันเคลือบฮาคิเนี่ยแล้วมันใช้ดาบแนะนำผลบาคีนะครับผมเลย ตั้งแต่เลเวลผลบาคีผลพระก็ได้แล้วแต่ตั้งแต่เลเวลหกร้อยหกสิบสี่มาตีเราไม่โดนนะครับ มา ก็ฟังฟังตรงนั้นถึงถึงเลเวลหกร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็เออไซมารับไฟบอสไซแฟรงกี้นะครับผมก็ไปข้าง ไปตรงนี้นะตามมาเลย โอ้มันจะเกิดตรงนี้ครับทุกคนตรงนี้เลย
ออกการต่อเลย
ก็ฟาร์มให้ถึงเลเวลเจ็ดร้อยเลยครับหรือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้นะ เจ็ดร้อยก็ ก็เดี๋ยวสอนวิธีไปโลกใหม่ด้วยแล้วกันนะ บางวิธีไปโลกใหม่ก็คือไปเกาะคุกอิมเพลดาวก่อน เกาะอิมเพลอิมเพลดาวตรงนั้นอะตรงนั้นแหละข้างๆตรงนี้เลยเนี่ย ไปอิมเพลดาวนะครับทุกคน จริงๆมันมีบอสอยู่นะบอสเวลสองร้อยแนะนำเวลสองร้อยเกาะสกายเวลถ้าฟาร์มเกาะสกายเสร็จปุ๊บ จนถึงเวลจะเวลร้อยเจ็ดสิบห้าจนถึงเวล สองร้อยอ่ะทุกคนนั่นแหละมาเกาะนี้ได้นะครับก็เราไปบอสวาเดนไปนะครับผม แล้วตั้งแต่เวลสองร้อยไอตัวเนี้ย อ้าว เนี่ยนั่นแหละแล้วก็ตัวไปเราไปได้ตอนสองร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วตัวเนี่ยแหละ ฟาโรอะไรสักอย่างนี่แหละ
ตกโคตรเซียน
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็โดฟามิงโก้ก็อยู่ตรงนี้แล้วแล้วได้ตั้งแต่เวลสองร้อยห้าสิบเนาะ นั่นแหละก็แล้วไปโลกใหม่แล้วคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับผม เนี่ยมัน มันจะขึ้นข้อความข้อความข้อความไปนะครับผมแล้วมันจะให้กุญแจหนึ่งมากับเรานะครับ แล้วเราก็ไปเกาะหิมะนะครับผมตรงนู้นนะ
พี่ชันครับอยากซื้อเสื้อ เลเวอร์หนึ่ง เกียวดีแสนซับหน่อยได้เลยครับ
เกาะหิมะ นี่ครับผมก็มาแล้วก็เสียบประตูตรงนี้นะครับผมประตูตรงนี้เลย
ที่ฉันใช้ไหมอะไรราคาเท่าไหร่รวมรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ น้ำบาย
เนี่ยเปิดประตูปุ๊บมันจะมีบอสอยู่ข้างในรอโซพี่มาก่อนนี่
ไม่ผมไม่ผม
นี่บอสเข้ามาได้นี่ตัวนี้นะผมตีจนตายนะแต่พี่ตีมันไม่ได้ไม่ได้รับประโยชน์ไม่ใช่ตีจนตายนะครับผมตีจนตาย แล้วก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี เกาะคุยอีกรอบแล้วก็ไปเกาะกลางเออคุยคุยกับ เอ็น พี ซี เกาะคุยอีกรอบแล้วผม เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลยคุยจนจบ ถ้ามันเอ้ยตีลืมไปบอกว่าตีบอสเสร็จแล้วมันจะขึ้นข้อความมาเยอะๆน้องก็ต้องกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆนะผมกดไปเรื่อยๆแล้วก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนั้นแล้วก็ไปเกาะกลางนะครับทุกคนเกาะกลาง
ไอเปอร์ค่าพวกเดียวกัน เปอร์ค่าบอกพันเดียวกัน
ไปเกาะกลาง ทำดีไม่อยู่โอเค
เพื่อ
นี่หกล้านสองแล้ว
ตรงนี้
โอ้โห
เกาะกลางตรงหน้าเกาะกลางครับผม
ไม่ได้
อืม
ถ้าโตในข้อมือถือ
ไม่ใช่เปอร์ครับมันใช่เปอร์
ไม่รู้ดิ
มาลาบิชันสอง
อ่าตรงนี้แล้วกันนะ อืม แล้วก็มาตรงนี้บอสเกาะกลางจะเกิดแล้วก็อ้อมมาครับ มันเป็นบ้านหลังคาน้ำตาลนิดนึงเนี่ยแหละ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะก็ว้าไปโลกใหม่ได้เลยนะครับ เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้ teleport
ครับผมโดย
นี่ครับผมสำเร็จ
เย็นเย็น
ตัดเพื่อน
อื มเดิม
นั่นเห็น
เนี่ยผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
เดี๋ยวเดี๋ยว
subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมก็ ที่มันอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับก็บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
น่ะ
ฮะโอ้ยี่สิบเจ็ดนาที
กินถ้าเขาขอขอกินตัวนะ